หลังจากกลับมาถ้ำเดิมผมก็จะ craft pickaxe ใหม่นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมี เหล็กก่อนนะฮะ เพราะงั้นเรามาเผาเหล็กก่อนนะครับ ฮะพอได้เหล็กแล้วแล้วก็ทำ pickaxe เลย เอาละครับแล้วก็ขุดกันต่อไปทางต่อไปนะฮะเรากำลังเล็งที่ชั้นที่13นะครับ ชั้น Y ที่13จะเป็นชั้นที่มีโอกาสเจอเพชรเยอะนะครับ ตามความเชื่อของผมจะเล่นมานานนะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่แบบ ไม่ได้เล่น Minecraft นานมาก เอาละครับก็ ไปกันต่อ ปัก torch ก่อนนะฮะ ตอนนี้ชั้น13แล้วนะ มาดูกันว่าจะได้เพชรกี่โมง ไว้เจอลาวานะฮะ เหมือนจะเป็นถ้ำลาวานะครับ ลองมาสำรวจดูกันดีกว่านะ มีถ่านนะครับ อ๋อไม่มีอะไรนะฮะก็กลับมาฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ ไม่มี อะไร ไปฝั่งนี้ โอ้เจอถ้ำนะครับเราลองไปดูกันดีกว่านะ เฮ้ย ทอสลงน้ำไปแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช่ไหมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับผม กลับไปขุดต่อกันดีกว่านะ อุ๊ยแตกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ขุดฉ่ำมาก แต่ว่าเสีย pickaxe ไปหลายอันแต่ก็ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้ผมก็ โอ้เจอถ้ำ น้ำอีกแล้วนะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่ไม่ค่อยเจอ lapis เท่าไหร่ อันนี้ diamond เด้อ ไม่มีอะไรเลยครับวิ เจอกับเพชรแล้วครับ ลุงพีเจอเพชรแล้วเฮ้เฮ้ อุ้ยเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โหมีด้านบนอีก ไม่แตก โอเคได้เพชรมา7อันเลยนะครับเจออุ้ยลาวาปะ เราจะทำ obsidian นะครับเพราะงั้นเราต้องมี น้ำและลาวาเราจะลองเอาลาวาไหลลงมาหาน้ำดูนะ เป็นไหมเป็นไหม ไม่เป็น cobblestone อ่ะ เขาไม่เป็น obsidian ให้ผม เราจะเอาที่ขุดเพชรมาขุด obsidian นะครับ โอเค เราลองตักลาวามาโดนน้ำดูนะ นี่ไงโอเคครับ ได้ obsidian แล้ว บล็อกทางก่อนนะกลัวมากเลยครับ ตรงเนี้ย เอาล่ะเรามาใช้ที่ขุดเพชรในการขุดกันนะครับ ขุดนานเวอร์ โอเค โอเค เราลองขึ้นไปด้านบนนะฮะ มีน้ำอยู่ด้านบนนะครับ ตรงใกล้ๆกับลาวานะครับ แปลกเหมือนกันนะ นี่ครับ เป็นน้ำที่อยู่แถวลาวา โอ้ obsidian เต็มเลยครับ สบายแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวเรา กบน้ำนี้ก่อน ตักน้ำ ตักน้ำ โอเคครับ เราตักน้ำอันนี้กันมานะ โอ้ยโอ้ยน้ำมัน splash เป็น obsidian เต็มเลยอะครับ โอ้ยโชคดีมากเลยครับ ได้แบบ ไม่ต้องเสียเวลาเลย ก็ขุดกันยาวๆนะฮะ ใช้ประมาณ10อันนะ อันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วนะครับ อุ้ย เกือบตก เราจะต่อบล็อกขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อออกจากที่นี่ ผมก็จะ ถ้าเรากลัว <laughs> ผมกลัวจะมีทรายตกลงมามากตอนนี้ แต่ว่าผมขุดบล็อกไว้ข้างๆแล้ว ผมก็จะเดินมาตรงนี้ เฮ้ย เป็นน้ำนะฮะ แล้วน่าจะอยู่ใต้ทะเล โอเคครับ เช้าพอดีครับ ออกซิเจนหมดแล้ว โอ้ย ก็ยังอยู่ใน biome swamp อยู่นะครับ ใกล้ๆ Extreme Hill ก็ใกล้บ้านเราเลยนะฮะ เรายังไปไม่ไกลเลย
Hi.
โอ้ my god 2ตัว โอ้ย มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นกันเหลือเกินนะ อยู่ในถ้ำไม่เคยเจอ มันเจอด้านบน เหลือจะเชื่อเลย เอาของมาเก็บนะครับ หินฉ่ำ แล้วก็เหล็ก เผาๆไว้นะ โอเคครับ แล้วก็ทำ Flint and Stone กันดีกว่านะครับ กับการไปนรก แล้วผมก็งงมาก ทำไม Flint and Stone มันต้องล็อกมุมขนาดนี้ เวอร์ชันปัจจุบันเป็นหรือเปล่า จำไม่ได้ นะครับ Diamond Sword โห ถึงเวลาของการวาง Obsidian ทำประตูไป Nether แล้วนะ เอาบล็อกดินมาวางไว้หน่อยนะครับ เอามาแทน obsidian เป็นการประหยัด แล้วก็วางอีก2มาเสร็จแล้ว ขุดดินออกให้ดูสะอาดขึ้น แล้วก็จุดไฟเรียบร้อย เอาละครับมันก็ถึงเวลาไปสู่ Nether โอ้มันก็หน้าตาไม่ค่อยต่างกับปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันที่ผมเล่นล่าสุดนะ ได้ยินเสียง ghastly นะครับ แต่ว่า ไม่เห็นตัวเลย โอ้ ผมมากลับมาทำเกราะเหล็กนะ เพราะว่าเกราะหนังแบบไม่น่าโอเคเท่าไหร่ โอเคครับ กลับไปสู่ Nether กัน แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ แถวนี้เห็ดเยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะกว่า swamp อีก ซอมบี้ pigman มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ถ้าเราไม่ไปทำร้ายกับนางอะ โอเคครับ เพราะงั้นต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลย ผมกลัวจะหลงนะครับ เราปัก torch ไว้ตามทางก่อน เยอะจัง ไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า gravel หรือว่า soul sand แต่ก็คือ gravel นะ รู้สึกว่า gravel เวอร์ชันนี้มันแบบเหมือน soul sand มากเลยอ่ะ เขาน่าจะปรับ texture ในอนาคต ลึกจัง อันนี้ glowstone นะฮะ เราขุดเก็บไว้บ้างดีกว่า เฮ้ย gravel นะฮะ อ๋อร่วงมาเลยอ่ะ ก็ตรงนี้ผมสงสัยว่าเป็นถ้ำอะไร ผมก็เลยจะลองขุดดูว่ามีแบบ แร่ Nether quartz หรือเปล่า แต่ขุดไปขุดมาก็เหมือนจะไม่มีนะครับ แล้วผมก็เดินมาเจอกับ สิ่งก่อสร้างนะครับ เป็นเหมือนปราสาทนะ ปราสาทใน Nether ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร แต่ก็มีมานานแล้วนะ ผมเห็น blaze นะฮะ กับ magma lava อยู่ตรงนั้น เฮ้ย magma slime ผมลงมาด้วยการขุดนะฮะ มันเสียวมากเลย ดูสูงมาก โอ้ my god ผมจะลงให้แบบปลอดภัยที่สุดแล้วกัน ตรงนี้ปลอดภัยหรือยังเนี่ย มันก็น่าจะไม่สูงมากนะครับ เฮ้ย หัวใจครึ่งเอง ไม่เป็นไร ไม่เจ็บมาก เฮ้ย อันนี้ soul sand แน่นอน โอเคครับ soul sand เจอแล้ว มาครับ เข้าไปในปราสาทกันดีกว่า สวัสดีครับ ซอมบี้ pigman ไหน บ่อลาวา ว้าว มันกว้างมากเลยนะครับ อ๋อผมเจอ blaze แล้ว อยู่ ด้านบนตรงนั้น ผมน่าจะต้องต่อบล็อกไปไม่ได้ ผมโดนยิง ผมต้องพังกำแพงตรงนี้เอาแล้วกัน ติดอะไรเอ่ย อ๋อ ติดหัว อุ๊ยอุ๊ยปลาอีกแล้วอ้อย เฮ้ยเฮ้ย pigman จะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ผมพยายามคลิกขวา คลิกขวาบล็อกลูกบอลไฟแต่ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า ผมทำไม่ได้สักที เอาละฮะ แล้วก็มาตี blaze rod นะครับเอ้ย ตี blaze เอา blaze rod นะฮะ เอาไปครับกับ Ender Pearl หาประตูไป Ender ไอ้ โอเคครับ มีตรงนู้นอีกตัวหนึ่งกับตรงนั้น เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว ร่วงไปแล้ว นี่แหละอ้อย โอเค ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้เฮ้ย เจอแมกมาลาวานะครับ ผมอยากรู้ว่ามัน drop อะไรอะ magma slime น่ะ มัน drop อะไรไหม อ้าว เรื่องอีกแล้วครับ คุ้นๆนะตรงเนี้ย เจออีกตัวหนึ่งแล้ว แถวนี้ไม่น่าจะมีบ่อลาวา เฮ้ย มัน drop อะไรหรือเปล่า ไม่ drop อะไรเลย แต่ว่าแยกร่างเอา ก็ไม่ drop อะไรอยู่ดีนะครับ เจอ blaze อีก3ตัวเลยนะครับ บอกเลยว่า น่าจะ ยากนิดนึง มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่า ผมจะได้ blaze rod ไหมมันจะตกลาวากับโดนเผาไปหมดไหม item เนี่ย ตัวสุดท้ายนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้สักตัว ครับผมจะกลับแล้ว แต่ว่าผมหาทางกลับด้วยการวาง torch เอาไว้นะ จะมอง torch ที่ผมวางเอาไว้แล้วก็เดินกลับนะครับ โอเคครับ torch ที่วางไว้ตอนเริ่ม เจอแล้ว อย่างว่านี่ประตูอยู่ตรงนี้ เราไม่หลงนะครับ กลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็กลับมาใส่ item ที่เราได้มา แล้วก็ ปลอดภัยไปอีกหนึ่งวันนะครับ